สิ่งแรกที่อยากจะให้ทำนะครับ ท่านจะต้องแสดงความสามารถของท่านออกมาในรูปแบบที่บางคนอาจจะถนัดบางคนอาจจะไม่ถนัด นะครับน้องๆแจกครับ จะมีกระดาษ A4 ให้แต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ และมีปากกาบางอย่างนะรวมทั้งปากกาของตนเองก็แล้วแต่นะฮะ แบบฝึกหัดนี้เราจะเรียกว่าโปสเตอร์ถึงเพื่อน ไม่ใช่โปสเตอร์โปสการ์ดก็แล้วกันโปสการ์ดก่อน โปสการ์ดถึงเพื่อน กระดาษ A4 นี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นกระดาษโปสการ์ด คือแทนที่โปสการ์ดของเราจะเล็กๆใช่ไหมครับโปสการ์ดมันต้องเล็กหน่อยแต่อันนี้โปสการ์ดของเราจะใหญ่เป็นพิเศษ นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะต้อง วาดภาพ นะวาดการ์ตูนหรืออะไรก็แล้วแต่พูดง่ายๆออกมาเป็น อะไรครับเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ อาจารย์จะต้องเอาออกมาเป็นภาพก็ได้เป็นกราฟิกก็ได้เป็น สัญลักษณ์ก็ได้ นะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้คืออะไรล่ะ คือเรื่องที่อาจารย์ได้คุยกับเพื่อนๆแล้ว ก่อนจะไปทานข้าวจำได้ไหมผมบอกว่าให้แต่ละท่านกรุณาจดโน้ตนะ ได้ฟังอะไรดีๆได้ข้อคิดอะไรดีจริงไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่อาจารย์โน้ตเอาไว้ สิ่งที่อาจารย์โน้ตเป็นถ้อยคำเนี่ยอาจารย์แปลงให้เป็นภาพเป็นสัญลักษณ์เป็นกราฟิกหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะว่าบางทีภาพมันอยู่เหนือคำพูดนะครับการ์ตูนอาจจะอยู่เหนือคำพูด เพราะอาจารย์แปลงออกมาภาษาอังกฤษเรียกว่า visualize visualize ทำให้ปรากฏออกมาเป็นภาพ เพราะภาพนั้นมันสื่อความหมายได้มากพอสมควร และเมื่ออาจารย์วาดเป็นภาพเสร็จแล้วอาจารย์อาจจะมีคำคมๆนะครับเป็นบทกวีก็ได้เป็นไฮกุก็ได้หรือเป็นร้อยแก้ว 2-3 ประโยคเป็นวรรคทองที่มันอาจารย์คิดว่ามันคมนะครับมันคม ที่มีความหมายของภาพสะท้อนในภาพ วาดลงมาอาจจะมีวรรคทองหรือคำคมๆกำกับไปด้วยนะครับ นี่ยังหลายกลุ่มยังไม่มานะ ยังขาดบางกลุ่มขาดใช่ไหมครับขาดบางคนไป ยังไงก็เวลาใครเข้ามาทีหลังก็ช่วยบอกคนที่มาด้วยนะครับว่าโจทย์ของเราคืออะไรนะครับ เอาความคิดที่อาจารย์จดบันทึกไว้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ความคิดที่จดบันทึกไว้ เป็นข้อคิดที่อาจารย์ได้จากอะไรได้จากการสนทนาที่มีอะไรที่มันขาดหายไปนะ เราทำมาตั้งเยอะแยะแต่เวลานำเสนอทำไมมัน แข็งแข็งแห้งแห้งเป็นประเด็นใหญ่ๆแต่รายละเอียดที่มีชีวิตชีวาที่มันเป็นความสำเร็จของเรามันหล่นหายไป เราก็แชร์กันนะครับพอแชร์กันเสร็จแล้วผมก็ให้อาจารย์ได้บันทึกจดโน้ตความคิดดีๆเหล่านี้ไว้ อาจารย์ต้องแปลงความคิดออกมาให้เป็นภาพ นึกออกไหมครับแปลงให้เป็นภาพแล้วจะมี ถ้อยคำภาษา หรือวรรคทองกำกับก็ได้นะครับ ให้แต่ละคน ได้ทำขึ้นมา เป็นโปสการ์ดถึงเพื่อน โอเคไหมครับหลังจากนั้นผมจะมีกระบวนการต่อเอาตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนให้เวลาในการทำแบบฝึกหัดนี้15 นาทีไหวไหม โอ้ยนี่อะไร บอกขอเวลาผมนะโอ้ยสบายมากอาจารย์ขอ5ก็พอ ไม่ใช่นะเวลาเท่าไหร่30ไหวไหม นะครับโอเค ให้เวลาแต่ละคนนั่ง วาด โปสการ์ดถึงเพื่อนและบันทึก ถ้อยคำคมๆไปถึงเพื่อนนะครับ20 นาทีก็แล้วกันโดยประมาณยืดหยุ่นได้เชิญครับมีอะไรที่เป็นรายละเอียดที่ เป็นพลัง การขับเคลื่อนที่สำคัญนะแต่เราไม่ได้บันทึกเอาไว้ ในการนำเสนอผลงานนะครับ ใช่ไหมโจทย์นี่คือโจทย์ที่เรามาทำวันนี้ ทีนี้การเรียนรู้ทั้งหลายมันก็เหมือนหยินกับหยางนะครับเอาทั้งหยินทั้งหยางมาผสมกันนะผมอยากเชิญให้อาจารย์ลองลึกขึ้นไปเดินดูอีกทีสิ สิ่งที่กลุ่มเพื่อนๆนะครับกลุ่มโรงเรียนต่างๆได้ทำที่ปรากฏเนี่ยกับสิ่งที่อาจารย์เขียน ขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรที่มันจะเชื่อมต่อกันได้ไหมเหมือนหยินหยางได้ไหมเชิญครับลุกขึ้นไปยืนดูสิของกลุ่มต่างๆครับเชิญนะครับ ไปเดินดูนะครับ เดินอ่านของกลุ่มโรงเรียนโน้นกลุ่มโรงเรียนนี้เชิญแล้วครับเปลี่ยนอิริยาบถมั่ง